ก็ใส่กระเป๋ามานะครับ เป็นเครื่องวัดที่จะตรวจสอบว่า วงจรขาดหรือไม่นะ ข้อดีของมิเตอร์ผมตัวนี้ก็คือสามารถที่จะ ตรวจสอบขาไดโอดได้ด้วยนะครับ ว่าไดโอดดีหรือเสียนะครับ ไดโอดดีหรือเสีย LED ซับอันไหนเป็นบวกเป็นลบดีหรือไม่นะครับใช้เอาง่ายๆครับใช้อุปกรณ์ง่ายๆนะเพราะว่าเราเรียน basic มาแล้วนะ สามารถตรวจสอบวงจรขาดได้ สามารถตรวจหาขาไดโอดได้ ตรวจวัดว่าไดโอดดีหรือเสียนะครับ วัด LED นะฉะนั้น เรามาสู่ basic นะครับ basic ตัวนี้อุปกรณ์มีอะไรบ้าง เอาง่ายๆเลยนะ เพราะว่าเราเรียนวงจรไฟฟ้ามาแล้วนะครับ ก็มีแหล่งจ่ายไฟนะครับ หลอดผมใช้หลอดไดโอด LED ธรรมดานะครับ หลอด 3 โวลต์นะถ้าเรามีแหล่งจ่าย 3 โวลต์ก็ใช้ 3 โวลต์ได้เลยนะครับ ถ้าเรามี 9 โวลต์เนี่ย นะถ้าจะใช้กระหลอด 3 โวลต์มันจะมีปัญหานะครับ เราก็ใช้ตัว R1K มา drop ไว้นะ แล้วก็ไฟบวกก็ต่อเข้าขาบวกของ LED นะครับนะเวลาใช้งานทำไงครับ ทดสอบเลย เธอทดสอบ นะ ขาบวกนะครับมาเตะขาลบเนี่ยจะครบวงจรนะครับ หลอดไฟจะติดให้ดูนะครับ หลอดมาติดนะ ง่ายไหมครับแค่นี้อุปกรณ์มีแค่หลอด R1 ตัวนะครับ ถ้าจะตรวจสอบสายนะครับ ก็ไปวัดดูว่าสายมันต่อถึงกันไหมถ้าถึงกันหลอดก็จะติดนะครับ ถ้าตรวจสอบไดโอดนะครับ เอาสีแดงนะครับ ไปจับขาบวกสีดำจับขาลบนะครับ ถ้าหลอดติดแสดงว่า เป็นไงครับ ขาบวกจับถูกต้องแล้วนะไอ้สีแดงก็จับคือขาบวก อีสีดำก็จับขาลบ ถ้ากลับข้างก็คือหลอดไม่ติดแสดงว่าเป็นไงครับ ไดโอดอันนั้นก็คืออยู่สภาพดีนะครับ วัดหลอด LED ก็เหมือนกันนะครับ ก็เหมือนหลอดไดโอดอย่างหนึ่งนะครับ เราก็ถ้าจับถูกขั้ว นะ ขั้วสีแดงก็คือบวก สีดำก็คือลบนะครับตรวจสอบได้ว่าไดโอดดีหรือเสียนะครับ วงจรยิ่งเป็นอุปกรณ์ในการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้ายิ่งจะง่ายนะครับ อย่างเตารีดหม้อหุงข้าวเราเนี่ย ตรวจสอบดูว่าถ้าสายมันดีหรือไม่ดีเนี่ย ครับก็ตรวจสอบสายนะ ถ้าเรามองด้วยตาเปล่าเนี่ยไม่รู้นะ แต่ถ้าคนมีมิเตอร์อยู่แล้วเนี่ยก็ใช้มิเตอร์นะครับ วัดดูว่าค่าความต้านมันขึ้นมันลงนะ แต่ถ้าอยากง่ายกว่านั้นนะครับ ก็ใช้ อุปกรณ์ง่ายๆนะ ใช้ หลอด LED แค่หลอดเดียวนะครับ แล้วก็แรงจ่ายไฟนะครับ ก็ประยุกต์ผสมผสานได้แล้วนะ ในฐานะที่เราเป็นช่าง เอาแบบประหยัดนะครับ นะที่อาโกมีขายนะ ลงทุนไม่ถึง 40 บาทนะ ใช้เป็นตรวจสอบสายเบื้องต้นได้ ตรวจสอบไดโอดได้ ตรวจสอบ LED ได้นะ ตรวจสอบวงจรได้นะครับ อย่างง่ายนะครับ ก็ประยุกต์จากผสมผสานจาก อุปกรณ์ที่เรามีอยู่นะ ลงทุนแค่ LED หลอดเดียว กับสายมิเตอร์ถ้ามันขาดมันเก่าอยู่แล้วก็อย่าไปทิ้งให้เสียประโยชน์นะครับ อันนี้คือเป็นการแนะนำนะเครื่องวัด ที่เราจะสามารถประยุกต์ผสมผสานได้ ก็เอาแบบ basic ก่อนนะครับวันนี้นะ ในการที่จะตรวจสอบเครื่องใช้ไฟฟ้าง่ายๆนะครับ เอาวันนี้เอาแบบง่ายๆก่อนนะครับ แล้วก็คงจะต้อง ถ้าสงสัยมาลองดูได้นะครับ ใช้ยังไงต่างๆมาทดสอบดูได้นะ ใครมีไดโอดใครมี LED ต่างๆก็ทดสอบดูได้นะ ก็คงจะนำเสนอแค่เบื้องต้นนี้ก่อนนะครับ อยู่ใน
Basic จริงๆครับไม่ต้องลงทุนมากมีแบตก้อนหนึ่งมี LED สักหนึ่งหลอดนะครับก็พร้อมที่จะเป็นเครื่องมือ basic เราไปตรวจสอบได้ตรงนี้สายขาดก็เช็คได้นะครับขออนุญาตเสริมนิดนึงว่าในกรณีถ้าหากไม่มี LED เราใช้เป็นหลอดไฟได้ไหม ได้นะครับนะแต่ LED จะประหยัดไฟมากกว่าเอาหลอดไฟธรรมดานะครับเป็น6โวลต์9โวลต์12โวลต์มันคงจะไม่ขาดแล้วเพราะแบตเตอรี่ตัวนี้มันไม่เต็มนะฮะก็ได้เช่นเดียวกันนะแต่อาจารย์ท่านสมีหลาสักนิดหนึ่งใช้ LED ไม่ธรรมดาเวลาที่ต่อเสร็จแล้วถ้ากระแสไหลผ่าน เปลี่ยนสีด้วย กำลังจะถามอาจารย์ว่าถ้ามันไม่เปลี่ยนสีนี่มันเกิดขึ้นอะไรเกิดจากอะไรขึ้นครับ เป็นหลอดหลากสีนะครับก็คือไม่ใช่เป็นหลอดหลากสีนั่นเองอันนี้เป็นพื้นฐานนะครับนะเมื่อกี้ได้ปรึกษาทีมงานแล้วนะครับว่าการที่จะมาให้ความรู้เล็กๆน้อยๆตรงนี้บางครั้งอาจจะไม่ค่อยถ้วนทั่วนะครับข้างหน้าเห็นข้างหลังไม่เห็น ตั้งแต่อาทิตย์หน้าเป็นต้นไปครับเราจะเชิญทีวีมาทำข่าว ออกทีวีเลยดีไหมดีไหมดีไหมครับ ออกช่องไหนดีครับช่องแสงทองครับ อาทิตย์หน้าเป็นต้นไปเราจะจับภาพตรงนี้ครับออกมอนิเตอร์เครื่องนี้แล้วทุกท่านจะได้เห็นเลยดีไหมครับ เห็นด้วยไหมครับเห็นด้วยขอเสียงหน่อยครับเห็นด้วยไหมครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก